อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับอันนี้ก็เป็นยอดการถอนล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะถอนไปยังบัญชี Truemoney Wallet นะครับก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือน สามนะสองพันยี่สิบสี่ เวลาก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นยอดล่าสุดที่ทำการถอนไปนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับผมในวันที่ ยี่สิบแปด นะเดือนมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีหนึ่งร้อย บาทตรงนี้เลยนะครับจากแอปนี้เลยนะก็เป็นแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็ได้ทำการถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจในการเล่นทำเงินนะครับดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของตัวแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับที่ได้ทำคลิปการถอนเงินไปในก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ลงรีวิวไปเนาะก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะมาอัปเดตช้านิดนึงนะครับเพิ่งหายป่วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในการเล่นและก็ในการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับเอาโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะในส่วนของตัว Google Play Store นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นได้เหมือนเดิมนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับผมแอปนี้ไม่ต้องเสียเงินในการเล่นนะครับผมเล่นฟรีได้เลยนะครับตัวเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวเราดูไปทีละเมนูนะเริ่มจากโปรไฟล์ของเรานะครับตัวโปรไฟล์เนี่ยจะเป็นการออกจากระบบปิดเสียงเอฟเฟกต์ปิดเสียงเพลงนะครับแล้วก็จะมีการใส่รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับถ้ามีรหัสเชิญเพื่อนเนี่ยของใครนะครับก็ใส่ได้เลยมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับและก็ด้านบนนะครับตรงในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับให้เป็นเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าถอนได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับถ้าเราใช้ iPhone หรือว่าระบบ iOS ในการดาวน์โหลดแอปเล่นเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าถอนเงินได้นั่นเองเวลาเราจะทำการถอนเนี่ยให้เราล็อกอินผ่านมือถือ Android เท่านั้นนะครับการถอนเงินจะมี สอง ช่องทางให้เลือกนะครับมี Truemoney Wallet และก็ PayPal ในการถอน Truemoney Wallet นะครับจะต้องมีเงินขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ถอนได้สูงสุดถึง สี่ร้อย บาทนะครับในการถอน Truemoney Wallet นะครับคุณจะต้องมีคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดห้า เอ็ม หรือสามล้านห้าแสนเหรียญทองนั่นเองนะครับก็ดูตามรายการเลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเงิน ในส่วนของตัว PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับสูงสุดจะแค่ ส องร้อย นะการถอนเงินของ PayPal นะครับถ้าในส่วนของต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับสามารถใช้งานในส่วนของ PayPal ได้หรือว่าสมัครบัญชี PayPal ได้เนี่ยก็สามารถเล่นแอปนี้ได้เหมือนกันในส่วนของไทยของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ PayPal ในการรับเงินได้แล้วนะเพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันมีการปรับปรุงแล้วก็อัปเดตใหม่นะครับยุ่งยากกว่าเดิมทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ PayPal ในการรับเงินแบบบุคคลธรรมดาได้แล้วนะครับจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นนะครับในส่วนของตัว PayPal เนาะก็แนะนำเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet และกันนะครับในการรับเงินในส่วนของแอปนี้ที่ผมถอนไปล่าสุดที่ผมลงคลิปไปเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับที่ผมถอนแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ หนึ่งร้อย บาท Truemoney Wallet นะครับการชำระเงินเนี่ยเขาจะทำการตรวจสอบนะครับห้าวันทำการไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับปกติจะใช้เวลาตรวจสอบ เจ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงตามวงเล็บที่เขาเขียนไว้นะครับอันนี้เป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปนะสำหรับวิธีการถอนเงินครั้งแรกเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสมัครเข้ามาแล้วก็อยากจะถอนเงินครั้งแรกมันจะมีให้เรายืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับและก็อีเมลนะทำให้เรียบร้อยก่อนการถอนนะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันเลยเนี่ยมันจะขึ้นให้เรายืนยันก่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับเชิญเข้าร่วมขึ้นรายการนะครับรับโบนัสพิเศษรางวัลเนาะสี่ร้อยดอลลาร์นะครับสามสิบที่นั่งนะครับก็เหลือเวลาอีกสิบสองวันในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นการครองอันดับนะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับหนึ่งถึงสามสิบก็จะได้รับเงินรางวัลไปใครที่ไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ได้เชิญเพื่อนเนี่ยก็ข้ามได้เลยสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับต้องเชิญเพื่อนเท่านั้นเนาะถึงจะเข้าร่วมรับเงินรางวัลตรงนี้ได้นะครับวิธีการเชิญนะครับคำเชิญเพื่อนใหม่แต่ละครั้งเนี่ยจะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะสำหรับคนที่ต้องการเชิญนะครับก็กดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถนำไปสร้างสรรค์ในการแนะนำต่อได้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของกฎการรับรางวัลให้ดูนะครับว่าอันดับนะครับหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่แล้วก็มาดูได้นะครับตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงลำดับสามสิบเลยนะครับต่อมานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีการบอกนะครับว่าการเชิญเนี่ยเชิญอย่างไรนะครับแล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองเนี่ยเราจะได้รับแบบไหนนะครับเขาแบ่งเป็นระดับตรงนี้นะครับสามเลเวลเนาะเราก็มาดูได้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์โบนัสนะครับก็จะมีคะแนนเหรียญทองห้าร้อยเหรียญทองด้านบนขวามือให้เรากดรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองด้วยนะครับแล้วก็มีการเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับเราก็สามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยก็กดเข้าร่วมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับมีงานประจำให้เราทำภารกิจด้วยสามช่องทางนะครับก็จะมีการรองรับโบนัสฟรีจากการเล่นเกมดาวน์โหลดแอปนะครับคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านเหรียญทองนะครับทั้งสองตัวเลยสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วก็การเชิญเพื่อนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านล่างในการเล่นเกมเนี่ยก็จะมีระดับนะครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็เป็นโหมด ท้าทายแล้วก็การแข่งขันนะครับเลือกโหมดในการเล่นได้เราเลือกโหมดท้าทายก่อนนะครับลำดับหนึ่งนะครับก็กดเข้าไปอันนี้จะเป็นเลเวลแรกในการเล่นนะครับในการจิ้มตัวผลไม้ที่เหมือนกันสามรูปนะครับถ้ามันเต็มสามรูปนะครับมันก็จะเป็นเลื่อนผ่านด่านต่อไปเนาะก็ให้เรากดเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับในการเล่นระดับแรกๆเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับยิ่งถ้าเราระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวการเล่นนะครับกดจิ้มตัวผลไม้ที่เหมือนกันได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับเมื่อเราผ่านระดับผ่านด่านเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนเหรียญทองให้เราจากการเล่นตรงนี้นะครับอันนี้คือเล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างในการเล่นถ้าเรากดตัวผลไม้ไม่เหมือนกันครบนะครับทั้งช่องเนี่ยมันก็จะจบเกมแล้วก็จะเริ่มเล่นใหม่นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวย้อนกลับเลยแล้วกันเนาะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของโหมดการแข่งขันนะครับโหมดการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจุดที่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองเหมือนกันแต่ว่าจะมีการแข่งขันเหมือนกับแข่งขันกับคนอื่นนะครับว่าใครที่อยู่อันดับสูงกว่านะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นของแอปนี้ทั้งหมดแล้วก็การถอนเงินที่ได้รับมาครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็การถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอาจจะทำการถอนก่อนแล้วก็ค่อยมาอัปเดตทีเดียวนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ